ครูสตางค์ก็คือครูแกนนำนะคะในเครือข่ายโครงการพัฒนาครูของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่สามารถสร้างห้องเรียนการเงินให้สำเร็จได้ในแบบฉบับของตัวเอง โดยจุดเริ่มต้นของแบงก์ชาตินะคะที่เข้าไปทำเรื่องโครงการพัฒนาครูเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราทำวิชารู้ทันการเงินร่วมกันกับสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งหลังจากที่เราพัฒนาหลักสูตรนี้จบแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะขยายผลของเนื้อหาหลักสูตรนี้เข้าไปได้ในโรงเรียนนะคะ แล้วเราก็มาคิดกันว่าเอ้ยมันจะเริ่มที่จากคุณครูดีไหม เพราะจริงๆการที่คุณครูขยับเนี่ยนักเรียนก็สามารถจะขยับตามขึ้นไปด้วยได้นะคะ จึงเป็นที่มาของโครงการครูสตางค์ของแบงก์ชาติของเรานะคะ ในโครงการเองเนี่ยก็มีการที่เราจะพัฒนาเครื่องมือเครื่องไม้ให้คุณครูบวกกับเนื้อหาการเงินนะคะ ให้คุณครูสามารถนำกลับไปปรับใช้ในห้องเรียนการเงินของตัวเองได้
เราคิดว่าการให้ความรู้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนลดปัญหาเรื่องการเงิน และประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินส่วนบุคคลด้วย เรียกว่าดีใจนะคะที่ว่าทุกคนก็มาร่วมกันในครั้งนี้ เพราะว่าแต่ละเคสก็มีความน่าสนใจ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยคุณครูมีศักยภาพอยู่แล้ว โรงเรียนเองหรือว่านักเรียนเองก็มีความต้องการในเรื่องแบบนี้ ถ้าคุณครูมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็ลองเอาเรื่องทางด้านการเงินนะคะ การวางแผนการเงิน การออม เข้าไปสอดแทรกในเรื่องของการเรียนการสอนด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้รับองค์ความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ก็ได้เข้ารับการอบรมกับแบงก์ชาตินะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการครูสตางค์ก็คือมีวัตถุประสงค์มุ่งเน้นให้นักเรียนตระหนักถึงทักษะความรู้ทางการเงินนะครับ ในกิจกรรมแรกนะครับจักรวาลอาชีพนะครับ เราก็ได้ให้นักเรียนนะครับได้ถอดบทเรียนออกมาว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดอะไร มีความสามารถพิเศษอย่างไร ในอนาคตเราจะสามารถเลือกประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง จากนั้นเองนะครับเราก็ได้ต่อยอดในเรื่องของบอร์ดเกมนะครับเราได้บอร์ดเกมจากธนาคารแห่งประเทศไทยมา นักเรียนได้เรียนรู้ครับว่าเราเสียภาษีตอนไหน นักเรียนได้เรียนรู้ครับว่ารายได้เรามาจากอะไรบ้าง นักเรียนได้เรียนรู้ครับว่าภัยทางการเงินต่างๆ มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้กับทุกคนได้จากบอร์ดเกมอันนี้ครับ
เรามาเข้าร่วมกับแบงก์ชาติ สิ่งที่เราได้คือถ้าใน part ของเรื่องวิชาการเราได้เต็มๆอยู่แล้วค่ะ การจัดการการเงิน การจัดการหนี้ การวางแผนก่อนเกษียณ วิธีการสอนของแบงก์ชาติเขาทำให้เรารู้สึกว่ามันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เรามองกลับไปถึงลูกศิษย์เรากลับไปถึงเด็กแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันใกล้ตัวเขาเหมือนกันเพราะพูดถึงเรื่องเงิน ทุกเรื่องเลยนะคะแทบจะใช้เงินหมดเลย ถ้าเกิดเด็กเราไม่รู้เรื่องเงิน มันคือสิ่งที่อันตรายมากๆกับชีวิตเขา
ก็อยากจะนำความรู้ทางด้านการเงินนะคะ ไปต่อยอดในรายวิชาภาษาไทย แล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการกับทักษะทางการเงินค่ะ โดยมีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
หนูได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจักรวาลอาชีพค่ะ อาชีพที่หนูแบบว่าตามหาแล้วก็ได้เอาไปวางแผนในอนาคตค่ะ
ค่ะแล้วหนูก็ได้รู้จักแอป Happy Money ค่ะ เป็นแอปสำหรับการทำรายรับรายจ่าย ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันสะดวกในการแบบว่าจดบันทึกมากกว่าการเขียนในกระดาษค่ะ
เราก็ได้รู้จักภัยทางการเงินค่ะว่าภัยทางการเงินเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะสามารถรับมือแก้ปัญหากับภัยทางการเงินนั้นได้ยังไงค่ะ
เรื่องสุดท้ายที่พวกเราเรียนก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะเขาจะสอนตั้งแต่การลงทุนขั้นพื้นฐานก็คือความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางความเสี่ยงสูงเราควรแบ่งสัดส่วนการลงทุนยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับวิชาของหนูนะคะก็คือว่าคุณครูเนี่ยเขาได้ประยุกต์เข้ากับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะโดยเชื่อมโยงจากเหตุการณ์เช่นการลงทุนในบัญชีธนาคารหรือว่าการลงทุนในหุ้นอะไรแบบนี้ค่ะพวกกองทุนรวมตราสารหนี้ค่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลตัวเพราะว่าในอนาคตยังไงเงินก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าค่ะ
หนูชอบค่ะ เพราะว่ามันทำให้หนูได้มีความรู้รอบตัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ทันโลกมากขึ้น เพราะว่าโลกสมัยนี้ก็ดำเนินการต่อไปด้วยเงินนะคะ
กิจกรรมที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดงานครูสตางค์ปล่อยของวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผมก็ในฐานะที่ดูแลโรงเรียนของสพฐ.ก็เลยเชิญศึกษานิเทศคุณครูจาก 10 จังหวัดในโครงการพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเหล่านั้นนะครับก็จะได้เป็นต้นทุนไปคิดงานต่อว่าเราจะขับเคลื่อนสิ่งดีๆเหล่านี้ให้ไปอยู่ในระบบการศึกษาของสพฐ.ได้อย่างไร
สำหรับพวกเรานะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะที่ว่าได้นำความรู้ต่างๆไป สอนให้กับเด็กๆในห้องเรียนนะคะ
สำหรับคุณครูท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแก้วเองก็อยากจะให้มาเข้าร่วมโครงการครูสตางค์อะค่ะเพราะว่านอกจากที่ตัวเราได้รับความรู้แล้วเด็กนักเรียนของเราก็จะได้รับความรู้เหมือนกันก็เหมือนเป็นข้อดีทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
อยากให้มาปรึกษากับธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าทางนี้ครับมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลทฤษฎีต่างๆครบหมดแล้วเราแค่มาศึกษาแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับห้องของเราอะครับ
เป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะครับที่อยากเปิดห้องเรียนทางการเงินนะครับขั้นตอนแรกมันยากครับแต่ถ้าเรามองที่เป้าหมายมองที่นักเรียนแล้วก็มองที่ผลลัพธ์เป็นหลักผมเชื่อว่าคุณครูทุกคนทำได้เป็นกำลังใจให้คุณทุกคนครับ